คำแรกและคำสุดท้ายที่ต้องศึกษา ถ้าไม่เข้าใจธรรมะ จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ไหม ก็คงเป็นเพียงแต่ได้ยินคำว่าธรรมะแบบผิวเผินเหมือนอยู่ในความมืด แต่ความจริงมีธรรมะปรากฏอยู่ทุกขณะ แต่ไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจความเป็นธรรมะได้ จึงต้องศึกษาพระธรรมจนกว่าจะเข้าใจธรรมะตามลำดับจนถึงการดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท จากการสนทนาธรรมที่พระวิหารเชตวัน 17 ตุลาคม 2554
ณ กาลครั้งหนึ่ง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมณที่นี้ให้พระปัญจวัคคีย์ได้ฟัง เห็นไหมคะ เพียงแต่เห็นเนี่ยค่ะ ใจของเราก็คิดถึงเรื่องราวในอดีต และก็รู้ว่าณที่นี้คือที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม ทรงอนุเคราะห์สัตว์โลกให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับกิเลส เช่นที่พระองค์ได้รู้แจ้ง เป็นการถึงความสมบูรณ์ของการที่สะสมพระบารมีที่จะอนุเคราะห์ให้คนอื่นได้รู้ตาม ถ้าไม่มีใครรู้ตามเลย ใครจะรู้ถึงพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ต้องเป็นผู้ที่สะสมปัญญา ความเห็นถูก ความเข้าใจถูก จึงสามารถที่จะเข้าใจพระธรรม ทุกคำเป็นวาจาสัจจะ คือเป็นคำจริงที่ส่องถึงสภาพธรรมะที่มีจริง เช่นขณะนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นได้ เป็นวาจาสัจจะ เป็นความจริง แล้วก็ไม่ใช่เสียง เพราะว่าเสียงไม่สามารถจะปรากฏให้เห็นได้ แต่เสียงก็เป็นสิ่งที่ปรากฏให้ได้ยิน ให้รู้ว่าเสียงมี ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง ปรากฏต่อเมื่อมีจิตได้ยิน นี่ก็คือทุกขณะในชีวิตค่ะ เกิดดับสืบต่อรวดเร็วมาก ต้องอาศัยการฟังจนค่อยๆเข้าใจขึ้น แล้วก็ละคลายความติดข้องที่เคยยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ดับ แต่ว่าถ้าไม่ดับแล้วจะมีธรรมะปรากฏหลายหลายอย่างพร้อมกันได้ยังไง แต่เพราะเหตุว่าธรรมะอย่างหนึ่งเกิดปรากฏและดับไป แล้วก็ธรรมะอื่นก็เกิดสืบต่อปรากฏแล้วก็ดับไป อย่างรวดเร็วมากสุดที่จะประมาณได้ จึงไม่ปรากฏว่าธรรมะหนึ่งธรรมะใดเกิดดับเลย เพราะฉะนั้นการสืบต่ออย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หกโลกก็ทำให้มีความยึดมั่นเพราะความไม่รู้ในสิ่งที่แท้จริงดับแล้วแต่ก็มีสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดปรากฏเหมือนเดิมทำให้เข้าใจผิดคิดว่าไม่ได้ดับไปเลยทั้งๆที่สภาพธรรมะแต่ละขณะเนี่ยค่ะแม้แต่เสียง ที่กำลังปรากฏขณะนี้ไม่ใช่เสียงก่อนเสียงก่อนหายไปไหนเกิดแล้วดับไปไม่เหลือเลยแต่ก็ยังติดข้องยังจำได้แล้วก็ยังคิดเป็นเรื่องราวของเสียงนั้นเพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมก็คือได้ฟังความจริงของสิ่งที่มีจริงและเห็นประโยชน์ของการที่เกิดมาแล้วเนี่ยค่ะอยู่ด้วยความไม่รู้เป็นเหตุให้เกิดความติดข้องทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและก็เวลาไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็เกิดโทสะกิเลสทั้งหลายก็นำมาเพราะความไม่รู้แต่ถ้ารู้จริงๆนะคะว่าทั้งหมดเป็นสภาพธรรมะ เห็นก็เป็นธรรมะโกรธก็เป็นธรรมะสำคัญตนก็เป็นธรรมะพยาบาทก็เป็นธรรมะเมตตาก็เป็นธรรมะแล้วจะเป็นของใครคะเป็นแต่เพียงธรรมะหลากหลายซึ่งเกิดมาแล้วก็หมดไปแต่ว่าสะสมสืบต่ออยู่ในจิตทำให้แต่ละคนแม้จะจากโลกนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่สะสมไว้ในโลกนี้เนี่ยค่ะก็ติดตามไปทำให้เป็นแต่ละบุคคลแต่ละอัธยาศัยแม้แต่รูปร่างกายนะคะเป็นคนมีตาหูจมูกลิ้นกายก็ไม่เหมือนกันตามความละเอียดของกรรมที่ได้กระทำแล้ว เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมก็เป็นเรื่องของความอดทนการเห็นประโยชน์มีความเพียรและก็ตรงต่อความเป็นจริงคือสัจจะว่าฟังเพื่อเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจฟังอีกทบทวนไตร่ตรองจนกระทั่งรู้ว่าคำที่ได้ยินเป็นวาจาสัจจะซึ่งจะนำไปสู่ญาณสัจจะความรู้ที่ถูกต้องจริงๆไม่ผิดไปจากพระธรรมที่ทรงแสดงไว้จนกระทั่งสามารถที่จะเป็นมรรคสัจจะหนทางที่จะนำไปสู่การอบรมปัญญายิ่งขึ้นจนกว่าสามารถที่จะละความไม่รู้และความติดข้องซึ่งจะทำให้เมื่อละแล้วนะคะสภาพธรรมะจึงสามารถที่จะปรากฏตามความเป็นจริงว่าแต่ละหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วจะเยื่อใยในแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดและดับไปและไม่กลับมาอีกไหมคะ